สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวัน เลขเด่นแบบ 3 ตัวสูตรใหม่นะครับ ของแอดหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 247 ทุกท่าน ก็มีเลข 7 นะครับ ที่เข้าทั้งด้านบนด้านล่าง หวยออก 978 77 ทางเดินเลขของอาจารย์โดยรวม 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ หลุดไป 1 งวด เข้าทั้งหมด 4 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 589 ทุกท่าน 589 แนวทางเด่นกำลังวันพฤหัสบดีสูตรใหม่นะครับ หนุ่มขอนแก่นคำนวณได้ 5 8 แล้วก็ 9 มาต่อกันที่แนวทางปักหลัก 10 บนของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 7 หวยออก 978 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 4 งวดที่ออก 646 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 ตุลาคม 2568 ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณปักหลักหน่วยบนนะครับ สูตรหลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 8 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลข 6 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 5 9 นะครับ 0 1 2 3 4 5 9 รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์ผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้นทุกท่านใบฝั่งทางซ้ายนะครับ รวมกันก็จะได้เป็นแนวทางโครงสร้าง110หน่วยบนคุณผู้ชมก็ไปจับมัดแล้วก็ดึงชุดเด่นเอานะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน เลขเด่น2ตัวสูตรระยะสั้นนะครับของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้6กับ7ก็มีเลข7นะครับเข้าหลัก10สำหรับงวดใหม่คำนวณได้0กับ9ทุกท่าน0กับ9แนวทางเด่นบนเลขเด่น2ตัวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวนะครับของหวยดาวร้าย7สีทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข8 8ก็เข้าหลักหน่วยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้เลข7นะครับคำนวณได้เลข7มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน เลขเด่น2ตัวนะครับของแอดสมุดบันทึก สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้8กับ3นะครับ8กับ3ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนรสนนะครับ เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์วันชัยทุกท่านหรือว่าเป็นแนวทางครบบน งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับแนวทางของอาจารย์ก็มาครบทุกท่าน มี9มี8แล้วก็มี7งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบนะครับมี6แล้วก็มี4สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้4 5 6 7 8 9 0นะครับ4 5 6 7 8 9 0ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น2ตัวนะครับของแอดฝน สูตรนี้ของแอดฝนงวดก่อนคำนวณได้0กับ1หลุดไปนะครับทุกท่าน หวยออก97877สำหรับงวดใหม่คำนวณได้9กับ0นะครับ9กับ0ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับเด่นล่างงวดก่อนหลุดนะครับทุกท่าน คำนวณได้6 5 4นะครับหวยออก7 7สำหรับงวดใหม่คำนวณได้8 7 6นะครับ8 7 6 ต่อมาก็เด่น10ล่างนะครับ เด่น10ล่างงวดก่อน เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข7นะครับ สำหรับงวดใหม่ แอดฝนคำนวณได้36802ทุกท่าน36802ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนนะครับ10หน่วยบน งวดก่อนแอดฝนคำนวณได้78901ก็ มาทั้ง10มาทั้งหน่วยนะครับมี7แล้วก็มี8สำหรับงวดใหม่คำนวณได้5 6 7 8 9ทุกท่าน แนวทาง10หน่วยบน ต่อมาก็10หน่วยล่าง10หน่วยล่างงวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้1 2 3 4 5สำหรับงวดใหม่ได้7 8 9 0 1นะครับ7 8 9 0 1ต่อมาจะเป็นแนวทางมัดรวมสูตรคำนวณหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของแอดรัชนกนะครับ หลักร้อย แอดรัชนกคำนวณได้3ตัวเดียวนะครับ หลักสิบได้1กับ5หลักหน่วยได้8กับ4ทุกท่าน จับคู่110หน่วย ของอาจารย์ได้ทั้งหมด4คู่นะครับ ก็จะมี318 314 358แล้วก็354ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางมัดรวม110หน่วยของแอดรัชนกมีโชค ต่อมาจะเป็นแนวทาง2ตัวด้านบนนะครับของแอดไผ่บรรเลงเลขทุกท่าน สูตรของอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับคำนวณได้0กับ01มัดได้00กับ01ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับ สูตรมัดรวมชุด3ตัว งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้2นะครับหลัก10ได้1กับ2หลักหน่วยได้3 4 5มัดกันได้6ชุดด้วยกัน ก็จะมี2 1 3 2 1 4 2 1 5 2 2 3 2 2 4แล้วก็2 2 5มาต่อกันที่แนวทางครบล่างของแอดกัปตันนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้901 457ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างของอาจารย์คำนวณได้9245ทุกท่าน9245 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่าง 2 สูตรของแอดปลายฝันในความทรงจำนะครับ สูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 1 6 7 ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 6 นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางมัดรวมข้อมูลด้านล่างของแอดขุนพี่พร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มัด แล้วไม่มี 77 นะครับ มี 78 ทุกท่านหลุดไปบน งวดก่อนหน้านั้นมี 58 อยู่นะครับ งวดที่ออก 6 4 6 5 8 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่านสรุปผลการวิเคราะห์จาก 2 ข้อมูลนะครับ รวมแล้วได้ทั้งหมด 8 ชุด มี 16 18 36 38 46 48 96 98 นะครับ ชุดที่อาจารย์เลือกมาให้ 4 ชุดก็มี 16 36 38 แล้วก็ 98 ทุกท่าน ต่อมาครับเก็บตกแต้มล่างนะครับของแอดรัฐเกตแก้วสิริ อาจารย์คำนวณได้แต้ม 3 4 5 7 นะครับ 3 4 5 7 ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่มือเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่าปกเขียวนำงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนมาฝากคุณผู้ชมนะครับ แบ่งปันข้อมูลนี้โดยแอดฝน เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนนะครับได้ 4 7 5 ข้างล่างได้ 8 9 6 นะครับ 4 7 5 8 9 6 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ